ตัวใหญ่เนาะไซส์ใหญ่ เท่าไหร่แล้วครับ นิ่ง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 12 โลครึ่ง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้ วันที่20เมษายนเนาะก็คือลูกหมูชุดแรกลูกหมูชุดแรก ชุด12ตัวเนาะ ถ้าเกิด นับจากมือ เกิดแล้วก็ลงขุน ลงอนุบาล ก็คือมือนี้ก็คือพร้อมจะส่งลูกค้าเนาะแต่ว่า ลูกค้าเพิ่น ให้เอาไปส่งพร้อมกันหมด กับชุดหลังก็คือต้องรอเป็นวันที่25ชุดนี้ชุดแรก12ตัวแม่กุ้งก็เลยจะมา เช็คน้ำหนักเบิ่งเนาะเพราะว่า จากเกณฑ์ปกติเนาะว่า ลูกหมูที่พร้อมส่งจะน้ำหนักเท่าใดเดี๋ยวแม่กุ้งจะเช็คน้ำหนักให้เบิ่งสำหรับชุดใหญ่เนาะชุดใหญ่12ตัว12ตัวแรกเพราะว่าในคอกนี้จะเป็นลูกหมู สองแม่สองแม่ เดี๋ยวมาลองเช็คน้ำหนักกันว่า พร้อมส่งเนาะพร้อมย้ายบ้านน้ำหนัก หมูในฟาร์มแม่กุ้งนี่ จะหนักเท่าใดเนาะสำหรับลูกหมูที่พร้อมส่งเดี๋ยวมาเช็คน้ำหนักไปพร้อมๆกัน ตัวใหญ่เนาะไซส์ใหญ่ เท่าไหร่แล้วครับ นิ่ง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 12 โลครึ่ง โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่อันนี้ตัวใหญ่ อันนี้ก็คือพร้อมส่งเนาะพร้อมย้ายบ้านก็คือมือนี่แหละแต่ว่าเลื่อนไปอีกหามืออาจจะเป็น ราคาหัวอาหารเนาะอาหาร1กระสอบกับ820เพราะว่า ดูแลให้ หามือ อีกตัวที่สองพ่อ จับมาดูซิไซส์ใหญ่
ยังไม่ถึง
เพื่อไม่ถึงบ่ขนาดตัวเพื่อนเนาะ ใกล้เคียงกันพ่อ เอานิ่งๆซ้ำกัน12 โลครึ่ง ลูกหมูจะ ประมาณนี้แหล้วเนาะ12ตัว12ตัวแรกอาจจะเป็นตัวใหญ่12ตัวเนาะจะไซส์นี้นี่ พร้อมย้ายน้ำหนักพร้อมย้ายเนาะอนุบาลให้ อาทิตย์หนึ่ง โดยรวมกะ หักออก2 โลกับ10 โล หมู <laughs> ลูกหมูตัวละพันหนัก10 โลพี่น้องเอ้ย กะเหลือชุดต่อไปก็คือ11ตัวเนาะเดี๋ยววันที่24 25 ก่อนจะเอาลูกหมูไปส่งเดี๋ยวแม่กุ้งมาเช็คน้ำหนักอีกที่หนึ่งเนาะเอาชุดรองชุดเล็กชุดเล็กก็เป็นชุดพวกนี้แหละชุดพวกนี้เนาะชุดที่เพิ่นรุดหลั่นกันลงมาเพราะว่าเป็นลูกหมูสองคอก ชุดใหญ่นี่ก็คือบ่สั่งแล้วเนาะเพราะว่า ก็คือน้ำหนัก พร้อมย้ายเนาะพร้อมย้ายก็คือวันนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าแม่กุ้งเอาไปส่งก็จะเป็นไปส่ง2รอบแต่ว่าแม่กุ้งจะล่อไปวันที่25ที่เดียว สรุปแล้วก็คือ ลูกหมูพร้อมย้ายในฟาร์มแม่กุ้งก็คือ รุ่นนี้ก็คือ10บวกเนาะ10กิโลครึ่งตัวใหญ่ ส่วนลูกหมู กะ เดี๋ยวจังค่อยมาอัปเดตกันมื้อหน้าเนาะคลิปนี้กะ เดี๋ยวมาเช็คน้ำหนักลูกหมูให้เบิ่ง <laughs> อ่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูๆเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า